อ่ะคราวนี้เรามาปีมะเส็งครับก็คือเป็นปีของสองห้าหกแปดนะครับปีของตัวเองเลยนะถือเป็นปีที่มีพลังพิเศษสุดๆนะขอย้ำนะเพราะมะเส็งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นนะครับจะเป็นปีที่มาพร้อมกับโชคลาภหรือว่าอุปสรรคที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะโชคลาภก็มาอุปสรรคก็มาแต่อุปสรรคนะครับมีไว้เพื่อให้เราฟันฝ่าเพื่อให้ไปถึงโชคลาภนั่นเองอุปสรรคมันก็คือปีที่คุณสามารถคูณสองได้นะฮะทั้งในแง่บวกแง่ลบจริงๆแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับคนเกิดปีมะเส็งเนี่ยก็ถือว่าชงนะชงดีกับชงไม่ดีนะครับก็คือการปะทะปะทะในที่นี้ก็คือปะทะกับปีกุลปะทะตัวเองสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งครับเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะครับทั้งการงานหน้าที่การงานโอกาสที่ดีอุปสรรคที่จะมาพร้อมกันโดยสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือจะมีพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างเข้ามาช่วยเหลือคุณในทุกๆด้านนะครับปีมะเส็งทั้งในเรื่องการงานการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันจึงสามารถที่จะก้าวข้ามไปได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดปีมะเส็ง เด่นในเรื่องของมิตรสหายนะครับมีอะไรคุณเกาะมิตรสหายไว้นะครับก็จะช่วยคุณฝ่าฟันไปได้นะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็เป็นอีกปีที่มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานในเรื่องของชีวิตส่วนตัวเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใหม่ๆจะช่วยเสริมทักษะให้คนเกิดปีมะเส็งได้พบกับทักษะแล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆให้คุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนอกจากนี้ครับคุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้แสดงความเป็นผู้นำนะครับความสามารถนะอำนาจวาสนาโอ้เยอะแยะจะเข้ามาได้รับการยอมรับจากสังคมเยอะขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับของคนเกิดปีมะเส็งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็คือการให้ความสำคัญกับจิตใจและก็ความสัมพันธ์ที่ดีมากนะฮะอย่าเน้นวัตถุนะให้คุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของจิตใจมากนะในเรื่องของมิตรภาพอะไรประมาณนี้นะฮะการแสวงหาความรู้นะครับแล้วก็การพัฒนาจิตใจจะทำให้คุณผ่านปีนี้ไปได้อย่างชิลๆนะฮะแล้วก็สมดุล นอกจากนี้ครับการเสริมความแข็งแกร่งให้กับการเป็นผู้นำและการตัดสินใจในอนาคตสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมาช่วยคุณได้อ่าเน้นเด่นในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของเพื่อนฝูงนะมีอะไรอย่าไปคนเดียวนะปีหน้าสำหรับใครที่ต้องการที่จะ วางแผนบริหารชีวิตบริหารจัดการนะครับสามารถที่จะไปติดตามผลงานผมได้นะครับใน E-book ก็เข้าไปดูตามพวกแพลตฟอร์มเช่นศูนย์หนังสือจุฬานะเมฟนะครับ ซี เอ็ด นายอิน พวกนี้เข้าไปดูได้เลยจะมีหนังสือตอนนี้ทำหนังสือมาสามเล่มนะครับก็คือในเรื่องของธาตุแท้ธาตุแท้ก็จะเป็นอันนี้เยอะหน่อยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของธาตุเรื่องของอะไรดูไว้ไม่ใช่ดูเป็นหมอดูนะครับธาตุแท้เนี่ยดูเพื่อให้คุณรู้ตัวเองนะครับรู้ตัวคนอื่นรู้คนอื่นรู้คนในครอบครัวและรู้หน้าที่การงานคุณบริหารจัดการได้นะครับส่วนในเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งก็คือสมดุลหยินหยางบ้านแห่งชีวิตอันนี้จะ ดูในเรื่องของการจัดบ้านการใช้ในเรื่องของพลังงานธรรมชาติเข้ามาทิศทางลมแปดทิศมีอะไรยังไงอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ง่ายๆให้คุณได้รับชมกันอีกเล่มหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องของ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดอะไรขึ้นกับคนห้าธาตุคุณก็เข้าไปดูได้นะครับ สนใจก็คลิกลิงก์แล้วก็ติดตามผลงานมีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ คนค้นดวงครับย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเองครับ